สวัสดีครับ การนำเสนอในครั้งนี้ ผมจะพูดอธิบายเกี่ยวกับเพลามาตรฐานของ YSK อันดับแรก ในฐานะผู้ผลิตเพลาในประเทศญี่ปุ่น บริษัท YSK มีประวัติยาวนานกว่า 50 ปี และมีวางจำหน่ายเพลาทั่วประเทศในญี่ปุ่น ประสบการณ์และความรู้ที่เกิดขึ้นนี้ บริษัทเราได้นำมาใช้ในประเทศไทย ทำไมระยะเวลาการส่งมอบของเพลามาตรฐานเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว กรุณาดูที่นี่ วัสดุของเราน่าเชื่อถือได้ เพราะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมด ซึ่งได้ผ่านกระบวนการทำความร้อนเรียบร้อยแล้ว ทำให้ทนต่อการเสื่อมสภาพและการงอตัวของวัสดุ เนื่องจากบริษัท YSK ผลิตเพลาที่มียี่ห้อเป็นของตนเอง จึงมีกระบวนการผลิตแบบครบวงจรภายในโรงงานที่ปราจีนบุรี ที่โรงงานไทยมีจำหน่ายตั้งแต่ขนาด diameter 3 สูงสุด diameter 100 ความยาวสูงสุด 3,000 มิลลิเมตร ผมได้พูดคุยเกี่ยวกับการแปรรูปวัสดุและขนาดไปแล้ว แน่นอนว่าการชุบผิว hard chrome ก็สามารถทำได้เช่นกัน Linear Shaft ของเรามี material ที่เป็นมาตรฐานคือ SUJ2 SUS 440C หรือ QPD5 มีทั้งแบบเพลาตันและแบบท่อ เราสามารถ support ในการผลิต เช่น Keyway Spanner Step และอื่นๆ กรณีที่เป็น Linear Shaft แบบตรง เราสามารถจัดส่งได้ภายใน 3 วัน แต่หากมี process เพิ่มเติม สามารถจัดส่งได้ภายใน 3-5 วัน รับผลิตตั้งแต่ 1 ชิ้นขึ้นไป และในกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้งานแบบเร่งด่วน สามารถปรึกษากำหนดส่งงานกับทางเราให้จัดส่งรวดเร็วขึ้นได้ ทีนี้เรามาพูดถึงการแก้ปัญหากันหน่อย ผมเคยได้ยินจากผู้ผลิตว่าการป้องกันการเกิดสนิมของเพลาชุบ hard chrome ยังไม่สามารถทำได้ดี เหตุผลคือ เนื่องจากมีการซื้อวัสดุที่ผ่านกระบวนการชุบ hard chrome แบบสำเร็จแล้วมาผลิต จึงทำให้เกิดสนิม ดังภาพ ดังนั้นเราจำเป็นต้องพรมน้ำมันกันสนิมตลอดเวลา แต่สำหรับชิ้นงานนี้ เราผลิตที่โรงงานของ YSK ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีลักษณะแบบงานจะเหมือนกับชิ้นงานก่อนหน้านี้ แต่ต่างกันตรงที่เราจะผลิตชิ้นงานก่อนที่จะนำไป hard chrome เคลือบทำให้เกิดสนิมยากขึ้น ถ้าทำตามกระบวนการนี้จะช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และท่านประธานบริษัทของเรามีแนวคิดว่า อยากมีส่วนช่วยผู้ใช้งาน โดยการผลิตชิ้นส่วนที่ทำให้ประกอบชิ้นงานได้ง่าย และเราจะสร้างคุณภาพรวมถึงการส่งมอบสินค้าด้วยใจของพนักงานทุกคน
ท่านใดสนใจ กรุณาติดต่อเราตามที่อยู่ด้านล่างนี้